สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่หูสุคนมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้อง มาเบิงผักหลังบ้าน ว่าเฮาปลูกอิหยังไว้แน่ ก่อนอื่นเฮาไปเอากระมังก่อน มาลุ้นนำกันว่า มื้อนี้ ผมสิพาพี่พาน้องเก็บอิหยัง ผักหลังบ้านเฮาก็สิมี อยู่นี่ก็สิมีผักกะแยง ผักขี้หูด แล้วก็ยานาง พวก นี่ออกมานี่ก็สิเป็น นี่ก็สิเป็นเตยหอม เตยหอมมะเขือ ส่วนอยู่พุ่มหัน เป็นเครือมาหน่อยเด้อครับเด้อ หมาน้อย นั่นก็สิเป็นผักขา ผักขาอยู่นี่ก็สิเป็น โหระพา
แม่นบ่
โอ้ ใบกะเพรา ใบกะเพรา ส่วนออกมาด้านนอกนี่ก็สิเป็น มีเหล่าไก่ เหล่าไก่ ที่นี่ก็สิเป็นโหระพา ต้นมะฮุ่ง ต้นมะฮุ่ง มาพี่ บาดนี้ อันนี้สิเป็นใบยี่หร่า เอาไว้ใส่โยย
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด ใส่โยยไก่ โยยหยัง มาด้านนี้บาดนี้ ผัดหญ้าเข้ามาแล้ว กอนี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า กอนี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยหอม กำลังออก คิดว่า พอต่ำก็ 10 หวี เครือใหญ่ป่านนี้ กำลังถอก กำลังตั้งท้องหลาย ซุมนี้ก็กำลังตั้งท้อง มา ฮอดเป้าหมายเฮาละบัด นี่ก็จะเป็นขี้เหล็ก ขี้เหล็กบ่ได้ตัดไว้ ยาวเบิดพี่น้องเลย ขี้เหล็ก เย็บ ขี้เหล็กไปอ่อม ไปแกง พันธุ์ขี้เหล็กมาจากโรงสีแม่ย่าเล็กเด้อ แต่สมัย 5-6 ปีทั้งหลัง
จากบ้านจากเมืองอุดร
จากบ้าน อุดรอำเภอเพ็ญ ขี้เหล็กเป็นขี้เหล็กขาวเป็นขี้เหล็กแดง ไม่ได้ตัดลง น้อยก็สิตัดลงละ เอาต้นละหน่อย มันสูง เมื่อหนาสิมาตัดลง มาเบิ่งผักหวานบัด นี่ก็เป็นต้นผักหวานเด้อ ผักหวาน ต้นนี้เป็นในเป็นหมาก ในคูลงกำลังหลาย ต้นน้อยกำลังหลาย นี่มีสองต้นผักหวาน ต้นนี้ที่เป็นโคตรใหญ่ ต้นนี้ ปลูก ได้เกือบ10 ปีละ ส่วน ด้านนี้ก็จะเป็นมะม่วง มะม่วงได้กินมาหลายปีแล้ว นี่ก็จะเป็นขี้เหล็กที่โต ต้นนี้ งามปัน ต้นนี้งามก็เก็บเอา ต้นได้ขึ้นสูงก็เอาไว้ถ้าฟันลง เก็บแล้วเข้าไปเด็ด ต้มบัดนี้ เสียอย่างเดียวว่ามีหนัง เดี๋ยวจะไปเบิ่งร้านไทยว่า หนังมันมีบ่ ถ้าแต่เก่าร้านไทยเพิ่นเอามาขายอยู่ ก็ได้ซื้อ หลายเดือนแล้ว โอ้กำลังงามเลยคือเป็นยอดนี่ไง คือฮอดแม่ค้าบ้านเฮาเด้เนาะ อย่าไปเกียง โอ้ยยอด ฝนตกดีหลายยอดน้อยเบิดเลย เอาละบาดนี้พี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเด็ดอัน ใบขี้เหล็กกันบาดนี้ มาพี่น้องบาดนี้
มาเด็ดขี้เหล็กน้ำกันบาด
เด็ดขี้เหล็กซอยเนี่ยบาดนี้ ยอดใหญ่อวบๆเด็ดแล้วก็สิไปต้ม เกียง นี่ละ สามารถเลี้ยงเฮาได้ตลอดเดือน ค่ากับข้าวแต่ละเดือนออกกันคนละ 2,000 สามพ่อแม่ลูก คนละ 2,000 สามคนก็ 6,000 6,000 กุ้มเดือน ค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็เอาไว้คนละ 3,000 ลูกชายก็ไว้ 2,000 กว่า บวกค่าข้าวก็เป็น 4,000 4,000 กว่าบาท ของพ่อของแม่สองคนก็ตกไป 10,000 พอดี
ค่าครองชีพมันแพง มันบ่คือบ้านเฮา
บางเดือนก็กุ้ม บางเดือนก็หวุดหวิด พอดี หากินนำฮั้วนำสวน ตำบักหุ่งแหน่ แกงขี้เหล็กแหน่ อ่อมนั่นอ่อมนี่แหน่ ว่ารายได้แต่ละเดือนก็ได้นำต้นบักขี้หูด ขี้หูดมีอยู่สี่ต้น
รายได้เสริม
รายได้เสริม เลิกงานแล้วก็เก็บไปขายร้านไทย ยามร้านไทยสั่ง ได้เดือนละ 1,500 ถึง 2,000 บาทอยู่ ก็พอได้ซื้อขนมนมเนยไว้ถ้ากินแต่ละเดือน ดีแน่ ลูกชายบ่กินบ่เล่นบ่เที่ยว ก็เลยบ่ค่อยเปลืองปานใด บ่กินยาเหล้าบ่สูบยา ไคแน่ เพราะเสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ค่อยได้ซื้อดอก มันบ่ได้ไปไส ก็เลยบ่ได้จำเป็นต้องซื้อ แต่ละเดือนก็สิหากินนำฮั้วนำสวนนี่แหละ บ่ค่อยได้ซื้อดอกของหมู่นี้ ยอดขี้เหล็กใหญ่ๆ อวบพี่น้องเอ้ย ขี้เหล็กมาจากบ้านดงยาง ตำบลจอมศรี อำเภอเพ็ญ
โอ้ บอกคนหมดเลย
ขี้เหล็กมาจากหลังบ้านแม่ย่าเล็ก หลังโรงสีแต่เก่า ปลูกไว้นี่ ได้กินหลายแล้ว หลายชุดแล้ว ยามมันหยุดเก็บไปแจกในนิคม โอ้ย หอมปานข้าวเม่า บ่ได้กินอาหารบ้านเฮาจักเทื่อ พากันกินแต่ข้าวกล่อง ข้าวกล่องนี่ได้กินคาบเดียวก็บ่เป็นเอาแล้ว เบื่อแล้ว อ่ะ นั่นละเก็บเด็ดขี้เหล็กแล้ว แล้วสิไปต้มกันบาดนี่ มาครับบัดนี้ หลังจากเฮาเด็ดแล้ว มาต้มกันบัดนี้ ใส่ลงไปเลย ตุ่มลงไปเลยบัดนี้ ต้มขี้เหล็ก คนนิดหน่อย สุกแล้ว สุกแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวก็ทิ้งไว้ให้เย็น เดี๋ยวเรามาตำเครื่องตำหยังกันบัดนี้
พี่น้องบัดนี้ ต้มแล้วแล้วบัดนี้ เอาสิมาตำเครื่องเฮ็ด อ่อมขี้เหล็กกันนี่มีตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้กับพริกแห้ง
นี่เป็นพริกแห้ง
ใส่เบิดมีหยัง
โอ้จะใส่หลายเลย
โอ้มันก็มีส่ำนี้
อร่อยปาก บัดสุดท้ายพุ่นเด้อบัดนี้ ตำจะตำตำยั่วๆ
ไอ้เราได้กินบ่มีคือ
มาบัดนี้ หลังจากเราตำเครื่องแล้วแล้วมาปรุงเครื่องบัดนี้
ปรุงกันพี่น้อง ใส่น้ำยานางเข้าไป้
โอ น้ำยานาง
ยานางใส่กับอันนี้
ยานางอุลั่วเลย
ใส่กับขี้เหล็กคนให้เข้ากันก่อน
วันนี้แกง ขี้เหล็ก
พริกที่เราตำมากับตะไคร้แดงครึ่งๆเลย
โอ้ พวงบินตำ
ใส่ไปเลยหอมแดง
หอมแดงจ้าหอมแดง
ยามมันสุกมาแซ่บใส่หอมแดงอย่าขาดใส่ หอมขี้เหล็ก
น้ำปลาร้า จะใส่หลายแล้วเด้อมันจะเข้มขึ้นมันนั่น
สองกะทิเลย
อันนี้ ใส่หลายแซ่บหลาย ก็ละละโอ้
ใส่ข้าวเหนียว ไป ข้าง
มาข้างไฟกันบัดนี้ น่ากินมาก
ยังเพิ่นเหลียว น่ากินเลย คนนี่เข้ากันแล้วค้างไว้มันเดือดจ้ะ แล้วบัดนี้ยามนั้นเราค่อยเอาผักอีตู่หรือแมงลักใส่ ถ้ามันเดือดมันนั่นดอก เดือดจักหน่อยก็เอาหมูใส่เนื้อหมูจ้ะ
หมูสามชั้นบ่มี บ่ได้ไปซื้อ
ใส่หมูซื่อๆ
ใส่หมูตอนเลย หนังก็บ่ได้ไปซื้อ
เอาหม้อเดือดแล้วพี่น้องใส่หมูก่อน
มา ใส่หมูกันบาดนี่
ใส่หมูลงไป แต่หมูสุกแล้ว
รอเดือดจักหน่อย รอหมูสุกจักหน่อยแล้วก็ใส่ผักละบัด
หมูสุก หอมแดงเฮานี่แหละ นี่ตัวสินานสุกก็คือหอมแดง
รออีกจัก5 นาที แล้วเราสิมาใส่ผักกันบัดนี้จากหม้อเดือดแล้วบัดนี้ เราก็สิมา
หอมแดงก็เริ่มสุกแล้วจ้ะ ใส่หอมลงไป
เราก็สิมาใส่หอมบัดนี้
ใส่หอมใส่ต้นหอมนะจ้ะ
ต้นหอม
แล้วก็ผักอันแมงลักผักอีตู่
นางตู
อันนี้เฮาทีหลัง
ชะอมไว้ที่หลัง
อันนี้เฮาสุกๆจักหน่อยแล้วบัดนี้ เฮาปรุง
บัดปรุงแล้วจังถิ่มลงครับมันจังกิน
บ่มันก็บ่ตาย
สดชื่น
ยานางเขาบ่ตายเพื่อบ่ซีดบ่นั่น มันเป็นผักที่แบบว่าสุกไว
มารออีกจัก10 นาทีบาดนี้มาสุกแล้วบาดนี้
พี่น้องสุกแล้วก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะตักใส่ถ้วยบัดนี้
ตักใส่ถ้วย เตรียมรับประทานอาหารแล้วบัดนี้ หิวข้าวแล้ว เฮ็ดงานมาเบิดมื้อ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกมื้อนี้ เอาส่ำนี้ก่อน เบิดแล้วค่อยเสิร์ฟใหม่ มาไปกินข้าวกันบัดนี้ <coughs> ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ